สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคดังนี้ ผสมเทียมโคสายพันธุ์ชาโรเล่จำนวนหนึ่งตัวและฉีดวัคซีนบำรุงโคจำนวนสองตัวของนายชุติพลคงหมี ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยจำนวนสามตัวเพื่อเสริมสร้างให้โคเกิดความแข็งแรงของนายสุทธิบุญยฤทธิ์ณตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงและตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูล และผสมเทียมโคสายพันธุ์บรามันจำนวนหนึ่งตัวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยจำนวนหนึ่งตัวของนายสุพจน์สังสินชัย ฉีดวัคซีนรักษาโคป่วยและแผลอักเสบจำนวนหนึ่งตัวเพื่อเสริมสร้างให้โคเกิดความแข็งแรงของนายฮามีนะคลังคองณตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงและตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลและนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ